สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ให้ดูลูกนกนะคะ ดูแม่เขาร้องใหญ่เลยค่ะ ไม่เห็นตัวนะคะ เดี๋ยว <laughs> แม่ก็โอ๊ยเย้ยก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอ้เดี๋ยวให้แม่เขาให้อาหาร <laughs> เป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นค่ะ หลายตัวอยู่นะคะ แม่เขาห่วง <laughs> เมื่อกี้ อ่ะออกมาแล้วออกมาแล้วอ่ะขอโทษขอโทษค่ะ ขอโทษขอโทษ สวัสดีค่ะทุกคน Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดนค่ะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดนนะคะ <laughs> นกน้อยที่บ้าน เขาจะไปหาอาหารให้ลูกเขานะคะ เมื่อกี้นี้โอ้ยรังนู้นสงสัยจะโตแล้วนะคะ มดขึ้นรังแล้วค่ะ รังนี้กำลังนู่นนะคะ แม่เขานะคะ สงสัยจะแม่เขานะคะ กลับมาถึงบ้านยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลยค่ะ มาดูนกก่อนเลย <laughs> ความรู้สึก เดี๋ยวลองถอยออกมาก่อน เขาจะให้อาหารลูกเขายุงเยอะมากเลยค่ะ เขาต้องไปหาอาหารมาแล้วนะเนี่ย กี้นี่ร้องใหญ่เลย เดี๋ยวเราถอยออกไปเห็นหลายตัวอยู่นะคะ ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว เขาคิดว่าแม่เขามาให้อาหาร เขาห่วงลูกเขานะคะ ก็เหมือนคนเรานะคะ <laughs> อ้าว ส่วนตัวก็ไม่รู้จะเอาอะไรป้อนนะคะ ให้แม่เขาหาให้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไม่ถูกกับ ไปหาเหยื่อมั้งคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เป็นคนช่างสังเกตนะคะ เพราะว่าเห็นรังนู้นนะคะ เขาเอาคาบเหยื่อมาให้ลูกเขานะคะ นก แต่ก็เลยไม่ได้มาเดินฟังแล้วก็เงียบๆ พอวันนี้ก็เลยเลิกงานมาก็เลยลองมาฟังดู เดี๋ยวลอง ดู แป๊บนึง ยุงเยอะมากเลยค่ะ รังนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนะ เดี๋ยวแม่เขาไม่มาเงียบๆ หรือไปหาเหยื่อหรือเปล่า ฟังนะคะ นี่นะคะ ขอโทษค่ะ เอ้า ไม่ใช่ว่าจะหิวนะคะเนี่ย เมื่อกี้ก็เงียบไป ไม่ทำอะไรหรอก ขอชมเชยหน่อยนะคะ ขอชมนิดนึง โอ้ย ลูกนกเห็นไหมคะ ยังแดงๆ หวังว่าไม่ตกลงมา ก่อนจะบินได้นะเนี่ย แค่นี้นะคะ โอ้ย ดูสิ ดูสิ นั่นแม่เขา เสียงแม่เขาหวง อุ้ย ยุงเยอะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ยุงเยอะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อู้ ยุงมาก <laughs> ยุงเต็มเลยค่ะ นะ เสียงนก <laughs> นะคะ <laughs> โอ้ เขาคงจะอิ่มแล้วมั้งคะ เขาเฝ้าลูกเขานะคะ <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะ ปีแรกเลยนะคะ ที่เห็นลูกนก <laughs> เคยเห็นแต่ไข่ไอ้นี่นะคะ เห็นแต่ไข่ที่แตกแล้วนะคะ นี่รังนี้ก็เอามาป้อนนะคะ แต่เงียบๆ รังนี้เงียบๆ นะคะ <laughs> โอ้ย ยุงกัด ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ